สอนวิธีทำหนอนน้อยจากลวดกำมะหยี่แบบง่ายๆนะคะ ไปค่ะ ไปดูวิธีการทำกันเลย อุปกรณ์ของเรานะคะเป็นลวดกำมะหยี่นะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราใช้กระดาษเช็ดชู่นะคะแบบนี้นะ แล้วมาม้วนนะคะ ให้เป็นวงกลมขนาดเท่าที่ต้องการนะคะ จากนั้นม้วนลวดกำมะหยี่สีที่ต้องการนะคะ เป็นก้นหอยนะคะ แล้วก็ติดกาวเอามาแปะแบบนี้ค่ะ จากนั้นนะคะก็ม้วนลวดกำมะหยี่นะคะ คลุมกระดาษเช็ดชู่ที่เราทำเอาไว้เป็นก้อนๆเมื่อกี้นะคะ ให้ทั่วเลยค่ะ ก็จะได้ออกมาเป็นกลมๆแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราจะตัดลวดกำมะหยี่นะคะ ขนาด 3 เซนนะคะ ทั้งหมดนะคะ 2 เส้นด้วยกันแบบนี้ค่ะ จากนั้นนะคะเราก็จะม้วนตรงปลายนะคะ นิดนึงแบบนี้นะคะ นี่ค่ะทำเหมือนกันนะคะ ทั้ง2เส้นเลย ส่วนตรงนี้จะเป็นหนวดนะคะของหนอนของเรานะคะ เสร็จเรียบร้อยเราก็วางไว้ก่อนค่ะ จากนั้นนะคะเรามาทำเป็นดอกเดซี่นะคะ ม้วนทั้งหมดนะคะ 6 กลีบด้วยกันแบบนี้นะคะ ม้วนกับปากกานะ เราจะทำเหมือนกับดอกเดซี่เลยนะคะ นี่ตัดเสร็จเรียบร้อยนะคะ ก็คลี่ออกมานะคะ แล้วก็บีบแบบนี้นะคะ แล้วก็ตัดนะ นี่ค่ะ วางไว้ก่อนนะคะ จากนั้นนะคะลวดกำมะหยี่ทั้งหมด 5 เส้น 5 สีนะคะ สีที่เราต้องการนะคะ จากนั้นเรามาจับแล้วก็ม้วนแบบนี้นะคะ ให้เป็นกลมๆแบบนี้นะคะ นี่ ออกมาเป็นแบบนี้นะคะ เราจะม้วนทั้งหมดนะคะ 5 เส้นด้วยกันนะคะ เราจะใช้เป็น 5 สีนะคะ แบบนี้ค่ะ เมื่อเสร็จเรียบร้อยเราวางไว้ก่อนนะคะ จากนั้นเราจะตัดลวดกำมะหยี่นะคะ 4 เซนติเมตรแบบนี้นะคะ ทั้งหมดนะที่เราจะใช้เนี่ย 4 เส้นด้วยกันนะคะ นี่แบบนี้นะคะ จากนั้นนะคะเราก็จะม้วนตรงปลายนะคะ ทั้งสองฝั่งนะคะ แบบนี้ค่ะ เมื่อเสร็จเรียบร้อยนะคะ จะได้ออกมาแบบนี้วางไว้ก่อนค่ะ มาประกอบกันค่ะ ส่วนนี้เป็นหัวของหนอนนะคะ ติดกาวแล้วนะคะ เราก็จะติดแบบนี้นะคะ สองฝั่งแบบนี้นะ จากนั้นนะคะ ดอกเดซี่ที่เราทำเอาไว้เมื่อกี้นะคะ นี่ค่ะ ติดกาวค่ะ เสร็จเรียบร้อยนะคะ เอามาติดแบบนี้ค่ะ นี่ จากนั้นนะคะที่เราม้วนไว้เมื่อกี้นะคะ เราก็เอามาติดกาวนะคะ แล้วก็ติดแบบนี้นะคะ ติดทั้ง 5 อันเลยนะ ติดไปเรื่อยๆแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วค่ะ ออกมาเป็นแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ ก็ได้เป็นหนอนน้อยนะคะ ตรงนี้ก็จะติดขาหนอนนะคะ ก็เอามาแปะแบบนี้ค่ะ พลิกด้านล่างนะคะ แล้วก็เอามาแปะไว้ เสร็จเรียบร้อยนะคะ เป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็ติดตาให้กับหนอนของเรานะคะ ใช้เป็นลูกปัดสีดำนะคะ แค่นี้นะคะก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะหนอนน้อยนะคะ จากลวดกำมะหยี่น่ารักน่ารักของเรานะคะ เป็นไอเดียนะคะ ไปทำตามกันได้เลยค่ะ